สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพามาตำพริกแกงส้มนะคะ เครื่องปรุงของเรามีพริกแดงนะคะ พริกแดงใหญ่พริกหยวกแช่น้ำไว้นะคะ หั่นเป็นท่อนๆแช่น้ำ กะปิ เนื้อปลาทูกระชายหั่นท่อนนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ หอมแดงซอยค่ะ นำเครื่องลงไปตำนะคะ เอาพริกนะคะ พริกลงไปโขลกก่อนนะคะ พริกกับกะปินะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ค่อยๆตำให้ละเอียดนะคะ ถ้าใครเอาไปปั่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าตำมันก็จะได้อรรถรสรสชาติมากกว่านะคะ พอดีหนูชอบเป็นตำมากกว่าค่ะ ค่อยๆตำนะคะ กะปิหอมมากเลยค่ะ วันนี้ได้จากตราดนะคะ แม่เขาซื้อมาจากตราด ต่อไปใส่เป็นเนื้อปลานะคะ เราจะใช้เป็นปลาทูนะคะ วันนี้ แล้วก็กระชายนะคะ กระชายหั่นเป็นท่อนๆจ้า ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ อันนี้หนูตำไว้ใช้แค่ไม่กี่มื้อนะคะ ก็จะใช้ปลาหน่อยเดียวนะคะ เราอาจจะเอาไปแกงใส่เนื้อปลาเป็นท่อนหรือว่าใส่กุ้งก็ได้นะคะ ตำตำตำ สีจะออกแดงๆ แต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพริกแดงใหญ่นะคะ เหมือนพริกหยวกแห้งค่ะ แล้วเรามาหั่นเป็นท่อนมาแช่น้ำก่อน แล้วก็มีพริกแดงจินดาด้วยค่ะ ให้เผ็ดนิดนึง ใส่ไม่กี่เม็ดนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปใส่เป็นหอมแดงซอยค่ะ หั่นละเอียดเลย หั่นหั่นแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ หอมแดงอันนี้หนูสั่งมาจากบุรีรัมย์นะคะ แบบสดๆเลยพี่เขาปลูกเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำให้แบบละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงกันนะคะ วันนี้หนูเอามาแกงใส่ดอกพะยอมกับผักกาดผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งแก้วอะค่ะ อันนี้คือปลาอินทรีนะคะ นี่ค่ะ หอมๆ ทำทาน ทำกับข้าวทานเองที่บ้านจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ